สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เหลือกระทงสุดท้ายแล้ว โอ้โหไม่ไหวร้อนจัด อะไรต้องมาตอนเย็นๆครับตอนนี้ก็ประมาณสักห้าโมงเย็นแล้ว เหลือกระทงนี้นะครับปรับพื้นที่ ทั้งหมดนี่ไถมั่งแล้วก็วิ่งคะนามั่งนะครับ โอ้โหที่อย่างก็ไม่น่าถึงสิบหกไร่เลย เรามองอยู่ที่ประมาณสักสิบไร่ นี่มันดินแดงๆนะแล้วก็ต้นไม้นู่นนะครับสิบหกไร่ มาหลอกตา ปรับพื้นที่หน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะวิ่งคะนาเสริม ดูความเจริญก็คือคานมากลางทุ่งนาแล้วท่านผู้ชม เนี่ย ข้างหน้าเราเป็นหมู่บ้าน จัดสรรแล้ว อนาคตนี่อาจจะไม่เป็น ท้องทุ่งนาอีกต่อไปก็ได้นะครับ มีแต่หมู่บ้าน ตอนนี้ก็เก็บข้างคะนาหน่อยครับนี่คะนานี่ที่เราวิ่งไป เหลือเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะครับแล้วก็ไถเก็บข้างคันบ้าง ดันค่อนข้างง่ายนะครับเพราะว่าดินมันแห้ง
เป็นเบ้าอยู่ใช่ไหม เป็นเบ้าอยู่ใช่ไหม
อ่าเป็นเบ้าตรงนั้นอะไรน้ำไม่ถึง
กันคนาไปลุงด้วย
อ๋อรับงานสุดท้ายอีกนิดนึงตรงต้นมะม่วงนะครับ แต่เป็นหน้าเก็บข้างคันนะครับ นี่ไม่ยอมติดตู้แอร์ร้อนหน่อยนะอาจารย์ โอ้โหเรียบกริบเลย เป็นกระทงเดียวเลย นี่ก็เจ็ดแปดไร่ได้นะครับเฉพาะกระทงเดียวนี่ ไถเก็บข้างคัน เวียนซ้ายให้แกสักหน่อยนะครับ ให้ ดูดีขึ้น อ้าวข้ามคันนาแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวจะไป ดันตรงต้นมะม่วงโน้นนะครับ เป็นงานเก็บรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ ยังไม่ ได้เห็นภาพบูดูดัน แบบลุยๆนะครับนี่อ่าเบาๆไปก่อนนะครับท่านผู้ชม นี่เจ้าของนายืนเลย บังคับเลยนะครับ แต่ส่วนมากนี่เขาสั่งครั้งเดียวนะครับเขาไม่จู้จี้ทีเดียวจบเลย
เช้า แปดโมงสามสิบสามเลิกเที่ยงสามสิบสามได้คันละสามชั่วโมงครึ่ง ใช่ไหม แล้วก็ช่วงบ่ายช่วงบ่ายลงเที่ยงสี่สิบ เที่ยงสี่สิบ ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบเก้าก็ห้าโมงห้าสิบใช่ไหม ห้าโมงห้าสิบสี่สิบได้ได้คันละห้าพ่อเขาจอดไปสิบนาทีถูกแล้วเนี่ยเขาแถมไป
ที่ชอบที่ชอบนะ
อ่า แถมไป ก็ตีว่าช่วงช่วงบ่ายได้ห้าช่วงเช้าได้สามครึ่ง
เดี๋ยวแถมให้ชั่วโมงนึง
เอดี
แต่เขา
แถมชั่วโมงเนาะ
เนี่ยเนี่ยแถมให้แล้วแถมให้นะไปยี่สิบนาทีแล้ว
อ่างานตรงนี้งานแถมนะครับคิด คิดค่าแรงคิดค่าชั่วโมงเรียบร้อยนะครับนี่ก็แถมให้แก ก็จะเกือบหกโมงเย็นแล้วแดดยังแรงอยู่เลยท่านผู้ชม โอ้ยอมนะครับแดดพิจิตรที่อื่นแรงๆแบบนี้ยังไหมเนี่ยเอาเกียร์กลับแล้วนะครับ
สี่ร้อยลดไปสี่ร้อย เหลือหนึ่ง ได้ได้คันละ ได้คัน ได้คันละเจ็ด ไม่ใช่ไม่ใช่
แม่บรรยากาศเย็นๆอย่างนี้น่าทำงานเหลือเกิน เพราะว่ากลัวงานจะไม่เสร็จนะครับก็ต้อง ก็ต้อง เร่งรีบหน่อยกลางวงกลางวันก็ พักแค่กินข้าวนะครับแล้วก็ลงเลย นี่เก็บเปลี่ยนซ้ายชายคันนะครับ อือหือ
สองคันก็เป็นเป็น เป็น สองคันเป็น เป็นเจ็ดชั่วโมงอ่าเป็นเจ็ดชั่วโมง อ่าแล้วตอนบ่ายสองคันได้คันละห้า
เดี๋ยวดูเขาคิดชั่วโมงนะครับ
ก็เป็นสิบ ถูกไหม
เออ ช่วงบ่ายคันละห้าชั่วโมงเนี่ยเนี่ย
อ่าครับ
อ๋อ
เพราะลงเที่ยง
เออ
สี่สิบ
ต้องต้องลงลงลงไปลงไปเลย
อ่า อ่าครับลงเที่ยงสี่สิบ ได้คันละห้าชั่วโมง
อ่า
เพราะมันจะหกโมงแล้วมันห้าอ่าใช่ครับ
อ่าใช่ที่แหละ ไปตกลงเลยนะ
ก็เป็นสิบเจ็ดชั่วโมง
อ๋อ
เป็นสิบเจ็ดชั่วโมง
ลุงก็เก่าเอามันไม่สองคันนี่ไม่น่ากี่
อ๋อสิบเจ็ดชั่วโมง
เออเอาพอแล้วแค่นั้นแหละ
อ่าครับเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่รู้อินเทนด้วยสแกน
ก็ สิบเจ็ด คูณ
นี่
แล้วคูณแปดร้อยใช่ไหม
เอาฮะ
เราคิดว่าพกเงินสดใส่ถุงกอบแกบมา
หมื่น หมื่นสามหกร้อยลบ ลบไปสี่ร้อยลดให้สี่ร้อย
ลุงตีมากลับประมาณแปดพันเนี่ย
หมื่นสามสองร้อย
ไม่พอหนูนะที่วันนี้ตุกแปโตมา
ครับ
นั่นแหละเดี๋ยวได้ข้าวค่อยจ่ายกัน
เออเออไม่เป็นไรก็ต้องจ่ายไป
<laughs> อ่าทั้งสองคันก็ลงมาแล้วนะครับ อันว่าเสร็จเรียบร้อย สำหรับงานวันนี้นะครับ
บ่ายก็ได้คันละห้านะครับเช้าได้คันละสามครึ่ง
ก็มาคิดค่าชั่วโมง
หกเจ็ด
ค่าชั่วโมงที่ทำงานไปนะครับ ก็เอาไว้เป็นนี้นะครับท่านผู้ชมพบกันใหม่โอกาสหน้า ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมก็ติดตามกันสวัสดีครับ